ข่าวประจำรายการวันนี้ เราทำเหมือนทุกครั้งคือเราจะเอาข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เนี่ยมาเรียง ให้ท่านดู อย่างวันนี้วันจันทร์เนี่ย แต่ไม่น่าเชื่อครับ นี่เป็นอีกวันหนึ่งที่ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ วันนี้ไม่มีประเด็นการเมืองหลัก นะครับที่จะบอกเหตุการณ์อะไรได้ นั่นก็คือข่าวเรื่องของการเลือกตั้งสว คือเลือกตั้งสวสำคัญไหมสำคัญครับ แม้ว่าเผด็จการจะออกแบบมาให้พิลึกพิลั่น ที่ ไม่สะท้อนความต้องการของประชาชนแต่มันก็จำเป็น วันนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวเรื่องสวผ่านระดับจังหวัดแล้ว ก็มีปัญหาปั่นป่วนแต่ที่ผมบอกไม่สำคัญก็คือ ยังไม่รู้ ว่าจะใครจะได้เพราะมันต้องขึ้นอยู่ระดับประเทศอีกรอได้ครับ แต่วันนี้กลับมีข่าว ที่น่าสนใจสองข่าว ข่าวที่หนึ่งก็คือ ข่าวที่ กลายเป็นข่าวใหญ่ ที่สำคัญก็คือ ทักษิณ สยบข่าวลือว่าป่วยหนีออกนอกประเทศอีกแล้วเนี่ยไปกินห่านพะโล้ แต่ว่าเอ๊ะไปกินห่านพะโล้มีความสำคัญยังไง มันมีความสำคัญครับ ผมให้ความสำคัญมากกว่า คือวันนี้มันมีคนกลุ่มหนึ่ง ที่ผมเรียกว่าไอ้พวกรพช.เนี่ย นะฮะ มันคอยปั่นข่าว แล้วก็ให้ข่าวเท็จอย่าง หน้าไม่อายว่างั้นดีกว่า คือปั่นกันเฉยๆอย่างเงี้ย แม่แล้วผมก็รู้สึกว่า ท่านทักษิณท่านก็คงจะบรรลุธรรมแล้วมั้ง คือดูเหมือนท่านไม่โกรธไม่ว่าอะไร แล้วข่าวเนี่ยครับกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ ทุกฉบับเลยคือ ข่าวทักษิณไปกินห่านพะโล้ แล้วไอเฮียที่ขายห่านพะโล้เจ้าอร่อยที่สุดเนี่ย ก็ใส่เสื้อแดงมาต้อนรับเลยได้ลงข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แม่ คุ้มเลยนะไอเฮียนะ เรื่องของเรื่องมันเกิดจากไอ้นี่ครับ ไอ้เจ้าหมอวันลงเนี่ย มันปั่นข่าวจริงๆผมก็ไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อตั้ง วิจารณ์อะไรแกนะครับแต่แกทำจนเกินเลยเกินเหตุมาก นะครับ แกปั่นข่าว แล้วที่สำคัญก็คือมันจะมีหนังสือพิมพ์อยู่ 2-3 ฉบับ ช่วยกระพือข่าวนี้ จนกลายเป็นไวรัลได้ ก็นี่เนี่ยผมถึงบอกว่าสื่อมวลชนไทยเนี่ยมันคุณภาพบางฉบับเนี่ยมันคุณภาพมันต่ำจริงๆ ก็เลยกลายเป็น ความจำเป็นที่ท่านทักษิณไปกินพะโล้เลยกลายเป็นข่าวเด่น ไอ้เจ้าหมอวรงค์เนี่ยนะครับมันปล่อยข่าวว่าทักษิณป่วยอีกแล้วแล้วไม่ไป ก็ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้ วันที่18นี่เขานัดหมายกันแล้วนะก็รู้กันแต่ขอให้ สื่อมวลชนที่ เอาน้ำลายของไอ้เจ้าหมอวรงค์เนี่ยไปเนี่ยนะ ให้รู้จักอายบ้างได้ไหม ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการนะครับ เอานี่ครับมาดูหนังสือพิมพ์ทุกฉบับวันนี้ตีข่าวใหญ่พาดหัวตัวเบลอหมดคือเลือกสว ผ่านระดับจังหวัดแล้ว77จังหวัด แล้วกำลังจะขึ้นสู่ระดับประเทศ อย่างที่ผมเรียนท่าน แต่ว่า เรื่องไอเฮียใส่เสื้อแดงมาต้อนรับท่านทักษิณไปกินห่านพะโล้นี่ กลายเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ แล้วข่าวเรื่องนี้ก็กลายเป็นข่าวที่ ทุกคนก็ตอบรับไวรัล ไม่ใช่ตอบรับในทางบวกนะ ตอบรับในทางลบกับไอ้หมอวรงค์ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่เขาไม่ได้ลงข่าวลือของไอ้หมอวรงค์นะ เพียงแต่มันปั่นกระแสจนกระทั่งเกิดเหตุเขาก็เลยพาดหัวบอกโชว์กินห่านพะโล้ ทักษิณสยบข่าวลือ แกล้งป่วยเข้าโรงพยาบาลไม่ไปศาล18 มิถุนายนนี้เห็นไหม มติชนก็เหมือนกันนะครับก็ลงข่าวสองข่าวเนี่ยครับ ส่วนในข่าวเรื่องเรือหาย 3 ลำจับได้แล้วเนี่ยเป็นข่าวด้วยหน้าหนังสือพิมพ์โชว์ระบบ โครงสร้างของตำรวจที่ทุจริตนี่นะครับ แต่ว่าไม่ขึ้นมาเป็นข่าวใหญ่ เอาละ มติชนก็บอก เหมือนกันเลยครับพาดหัวอย่างที่ผมว่าท่านดูเลยนะฮะ ข่าวสดผมสนใจแต่รูปไอ้เฮียใส่เสื้อแดง เมื่อต้อนรับทักษิณ กินห่านพะโล้นี่แกเลยดังไปผู้จัดการก็เหมือนกัน นะครับผู้จัดการ ลงรูปนี้หมดละ โอ้ยไทยโพสต์ซึ่งเป็นตัวปั่นข่าวให้หมอวรงค์ ยังเอารูปของไอ้เฮียผมมาลงเลย ไอ้เฮียพระห่านพะโล้เจ้าดังนี่นะ แต่พาดหัวบอกปล่อยภาพแมวกินห่านกบป่วยก็คุณเองนะ ปั่นข่าวเขาขึ้นมา บอกให้รู้จักอายหน่อยสิ นี่ครับ เดลินิวก็ เอาข่าวนี้มาลงเหมือนกัน นะ บอกยันทักษิณไปพบอัยการแน่เอาโอเค สยามรัฐ เอาตรงๆเลยครับดีเหมือนกัน หมอวรงค์ปูดข่าวทักษิณป่วยเข้าโรงพยาบาลกลางดึกซึ่งมันไม่จริงนะ แนวหน้าซึ่งเป็นสายข่าวที่ เอาน้ำลายของหมอวรงค์มาลงเป็นประจำเนี่ยนะเวลาเปิด เวลาปูดข่าว ปั่นข่าวเนี่ย ก็ยังเอารูปทักษิณ คู่กับเจ้าของร้านห่านพะโล้มาลง แต่ว่าลงในลักพาดหัวข่าวในลักษณะที่ว่า ด่าทั้งซ้ายทั้งขวา ด่าทั้งขึ้นทั้งล่อง บอกดักคอแมวอย่าหนีนะ <laughs> ข่าวกรุงเทพธุรกิจอันนี้ครับ ก็ลงข่าวแบบเดียวกันแต่มีข่าวน่าสนใจคือ เรื่องการยุบพรรค ของก้าวไกล กับภูมิใจไทย วันนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องการยุบพรรคภูมิใจไทยนะครับเป็นเรื่องคดีของคุณศักดิ์สยามที่พัวพันกันมา ยุบพรรค โดมิโน ปรากฏว่าผมเอาข่าวนี้มาคุยกับท่านเป็นสาระสำคัญนิดหนึ่ง ว่า ข่าวนี้จะตกลงจะได้ยุบหรือเปล่าเนี่ย พรรคภูมิใจไทยอ่ะ เขาบอกว่าต้องยุบต้องยุบ ทำไมถึงเชื่อว่าอาจจะยุบไม่ได้นี่ฮะ คุณอนุทินได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์พิเศษโอ้โห พร้อมกับประยุทธ์ สมมุติ ถ้าท่านทักษิณได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์พิเศษตอนนี้ ทุกคนก็ต้องตีความเฮ้ย เรียบร้อยแน่วันที่18ไม่มีทางแล้ว112ไอ้นี่ผมสมมุติเฉยๆนะ คุณอนุทินกำลังอยู่ในภาวะการที่จะถูกยุบพรรคเหมือนกัน แล้วก็มีข่าวได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์พิเศษผมไม่ต้องบอกว่าอะไรเนี่ยนะฮะ คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยแบบผู้แทน แบบสสแบบรัฐมนตรีเนี่ยมันมี4สายสายที่4เนี่ย ช้างเผือกสาย4เนี่ยนะฮะก็จบเท่านั้นแต่นี่พิเศษขึ้นไปอีก ก็เป็นกระบวนการที่ นี่คือบอกให้เห็นถึงอำนาจของวังนี่คือระบบ ระบบปกครองไทยที่ย้อนยุคมานานแล้วแต่กำลังขมวดประเด็นชัดเจนมาก และ นี่คือคำวิจารณ์ ที่ผมเคยบอกมาหลายทีว่าการที่ ระบบพวกเราย้อนยุคเนี่ยเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่เนี่ย มันไม่สอดคล้องกับโลกสมัยใหม่จะบอกว่าล้าหลังก็ไม่ดีนะ แต่มันไม่สอดคล้องกับโลกของพัฒนาการโลกสมัยใหม่ คุณอนุทินก็เลยปลื้มสุดเลยนี่ ปลื้มอย่างนี้ก็เห็นถ้าจะ ไม่ถูกยุบแน่พรรค <laughs> อันนี้เดากันเล่นๆ ประเด็นที่ผมเคยพูดกับท่านว่าปัญหาประเทศไทยมันเป็นปัญหาโครงสร้าง แล้ว ไอ้ความขัดแย้ง อย่างนี้ผู้ปกครองรัฐ อำนาจเผด็จการเขาก็ไม่ยอมปรองดองไม่ยอมประนีประนอม20 กว่าปี สิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่เราบอกว่าเป็นทฤษฎี divide and rule คือแบ่งแยกและปกครอง และการรัฐประหารมันยังดำรงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นใครก็ปั่นข่าวขึ้นได้และการปั่นข่าวอย่างนี้ทำให้ สถานการณ์มันแย่ลงเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ ผมเอาข่าวเรื่องเศรษฐกิจมาคุยกับท่านหลายครั้งแล้วนะครับ ครั้งล่าสุดก็เมื่อวันพฤหัสสุดท้ายเนี่ย ที่ผมบอกว่าวันที่ 12 18 ต้องแหวกม่านมองวังคือเวลาวิเคราะห์ข่าวนี่เราต้องมอง ต้องพยายามเจาะข่าวเข้าไปในวังด้วยเพื่อที่จะได้รู้ผล ของการวิเคราะห์ว่ามันจะออกในทิศทางไหน ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่กล้าวิเคราะห์กัน ผมก็ เอาข่าวอันนี้มาวิเคราะห์กับท่านหลายครั้งแต่ล่าสุดนี้เมื่อวันพฤหัส ปรากฏว่าวันนี้ มีข่าวอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ บุคคลที่เป็น อยู่ในวงการหุ้น เรียกว่ามือหนึ่ง นะฮะมือใหญ่ของหุ้นกันแล้วกัน เขาพูดเหมือนกับสุนัยเลยครับ เพียงแต่เขาไม่ได้เอ่ยศัพท์ทางการเมืองอย่างที่ผมว่าแต่เขาบอก ปัญหาใหญ่ของเราวันนี้เกิดจากโครงสร้างที่ล้าหลัง แล้วตามโลกไม่ทัน และ สภาพการที่เศรษฐกิจหุ้นมันตกเนี่ย เขาก็อธิบายเพราะตอนนี้คนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมหุ้นมันตกอย่างนี้ คุณคนนี้ ได้ตอบคำถามได้ดีมาก นะครับ คือ จะเรียกว่าอะไรดี คุณ คุณนิเวศ นะครับคุณนิเวศ เหมวชิราแหมนี่ถ้าตั้งนามสกุลใหม่นี่นึกว่า เป็นสายตรงร10เลยนะ เหมวชิระวรากรนะแต่นี่อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะฮะเป็นนามสกุลเก่าของท่าน คุณนิเวศหรือดร.นิเวศคนนี้ ได้ เสนอความเห็นของปัญหาว่า ทำไม เกิดหุ้นตกอย่างหนัก ปรากฏว่า หลายคนอาจจะไม่รู้จักท่านนี้นะ แต่ว่า คนในแวดวงตลาดหลักทรัพย์นี่เขารู้จักหมด ท่านก็ไม่ค่อยได้ออกบ่อยเท่าไหร่ ท่านได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็หนังสือพิมพ์ประชาชาติลงความเห็นของท่าน นะครับ ดร.นิเวศเปิดเหตุผลที่ต่างชาติขายหุ้นไทย6เดือนเกือบแสนล้าน เมื่อพูดอย่างนี้ต้องบอกท่านนิดหนึ่งว่า คนที่ เราเรียกว่านักเล่นหุ้นหรือ คนเทรดหุ้นเนี่ยนะคนที่เขาอยู่ในตลาด เขาอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ย มีคนกลุ่มหนึ่ง ที่เขา ทำหุ้นในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า หุ้นแบบ ถาวรเน้นคุณค่าเขาเล่นหุ้นใหญ่ๆเขาไม่ได้เล่นหุ้นวูบวาบวูบวาบแล้วคนประเภทนี้มือใหญ่ๆเล่น มีคนเปรียบเทียบบอก ด็อกเตอร์นิเวศเหมวชิระวรากรเนี่ย ในเมืองไทยเขาถือว่า เป็นคล้ายๆกับ นักเล่นหุ้นเบอร์ใหญ่ของอเมริกาคือวอร์เรน บัฟเฟตต์ ท่านบอกว่า เทคนิคเลือกหุ้นของดร.นิเวศ ฉายาวอร์เรนเมืองไทย คงจำคนนี้ได้นะครับผมเคยมาคุยกับท่านแล้ว ธรรมดาเราไม่ค่อยได้คุยเรื่องเศรษฐกิจกันมากเพราะรู้ว่าเพื่อนๆนี่ไม่ค่อยชอบแต่วันนี้ข่าวเนี่ยผมว่าเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านฟังเพื่อให้เห็นโครงสร้างเพื่อให้ท่านมีความเชื่อมั่นว่าอ๋อประเทศเราเป็นอย่างนี้ ดังนั้น วันนี้เนี่ยมันถึงจุดที่จะโงหัวยากมาก นะครับต้อง ออกแรงกันจริงๆก็น่าเห็นใจท่านนายกเศรษฐานะ คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นี้เขาเป็นนักเล่นหุ้นที่โด่งดังในอเมริกาที่ผมเคยนำประวัติของท่านมาคุยแล้ว เขาเล่นหุ้นที่มันเป็น หุ้นหลักๆที่มีลักษณะเป็นเครดิต ของประเทศเลยนะ ท่านนึกถึงยี่ห้อดังๆในอเมริกาเนี่ยนะ คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาจะถือหุ้นเหล่านั้น คุณ ดร.นิเวศนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ ดร.นิเวศนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าใครอยู่ในวงการหุ้นก็จะเห็นข่าวเขาเรื่อยๆ นะครับนี่ก็ผมเลยเอาเก็บข่าวเก่าของเขามาให้ดูหน่อย ส่องพอร์ตหุ้นไทยดร.นิเวศกับครอบครัว 5.6 พันล้านปี 66 ได้ปันผลเท่าไหร่ ผมขออนุญาตเอาประเด็นสำคัญสำคัญในข่าว เพื่อเป็นหลักฐานยืนยัน แล้วนี่คือข้อสรุป ว่า ปัญหาเชิงโครงสร้างของไทยเป็นปัญหาที่ แก้ยากที่สุดและเป็นปัญหาที่ทำให้ประเทศไทยอยู่ในภาวะการเช่นนี้ ถ้าพูดกันตรงๆมันกระทบทุกคน เมื่อหุ้นตก วังก็จนลงด้วยนะ เพียงแต่เขาจนกำไรเท่านั้นเองเงินเขาเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อหุ้นตก ราคาหุ้นที่ ในหลวงรัชกาลที่10ท่านถือหุ้นอยู่เนี่ยมันก็ต้องทรุดลงด้วย มันจะเกิดผลกระทบหมด ดังนั้นถ้าเรายังไม่แก้ไขและก็แก้ยากมากผมก็บอกท่านแล้ว ดร.นิเวศก็บอกมันยาก มาดูนะฮะ ผมขมวดประเด็นให้ท่านดู ดร.นิเวศเป็นต้นแบบนักลงทุน VI เปิดเหตุผลต่างชาติ ทำไมต่างชาติขายหุ้นไทย6เดือนเกือบแสนล้าน ชี้โครงสร้างที่เป็นเสาหลักในการเติบโตทางเศรษฐกิจและตลาดหุ้นเสื่อมโทรมลงมาอย่างรวดเร็ว เกิดจากการรัฐประหารเมื่อ10ปีที่แล้ว แทบจะทำให้การพัฒนาหรือปรับปรุงโครงสร้างโดยเฉพาะการเมืองสะดุดลงอย่างสิ้นเชิง เป็นผลจากการรัฐประหารต่อเนื่องนี่พูดให้ถึงที่สุดนะ และไอ้ยุทธเนี่ยไง เอาละเปิดหน้าก่อนก็แล้วกัน ไอ้คนทำรัฐประหารที่ทำให้บ้านเมืองฉิบหายทุกวันนี้ ขอโทษนะฮะ กลับได้รับการโปรโมท ในหลวงให้เครื่องราชพิเศษอีกมัน เอาละ ท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่รู้แต่นี่คือระบบมันเป็นอย่างนี้คือคนทำชั่วนี่กลับได้รับความนี้ได้รับสัญลักษณ์ว่าเป็นคนดี เอาอย่างไงกันแล้วกัน นะฮะ การได้รับเครื่องราชพิเศษนี่ มันมีความหมายในทางเชิงสัญลักษณ์ แล้วไม่ใช่คนเดียวไอ้พวกคณะรัฐประหารทั้งชุดอายุนี่ได้หมดเลย ได้รับพระราชทานหมดเลย นะฮะเครื่องราช ทีนี้ จากข่าวที่เขาสัมภาษณ์และที่ท่านพูดเนี่ย ท่านบอกว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างจากการรัฐประหาร แล้วมันไม่ใช่เพิ่งตกวันนี้ ท่านบอกว่า ในรอบ10 ปีเนี่ย ทุนต่างประเทศส่วนใหญ่เขาถอนออกหมดเขาเทขายหุ้นหมด10 ปีโดยเฉลี่ยปีละแสนล้าน10 ปีนี่ก็ฟาดเข้าไปล้านล้านแล้วครับ เมื่อทุนตัวเงินที่มันไหลอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ถูกกลุ่มทุนใหญ่ๆเขา ขายทิ้งอย่างนี้เนี่ย ก็แน่นอนนะโอกาสที่จะโงหัวมันยากแล้วดูต่อไปอีกนิดนะครับที่เขาบอก อ้าว ต่างชาติขายหุ้นไทยเกือบแสนล้าน เฉพาะปีนี้นะ ดูเนื้อความหน่อยครับ มองจาก เหตุผลระยะสั้นแบบเทคนิคก็คือหุ้นไทย ตกเพราะนักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ หุ้นในตลาดค่อนข้างมากและเป็นการขายต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้สูงถึงเกือบแสนล้านบาทแล้วในเวลาไม่ถึง6 เดือน ซึ่งเป็นการขายสุทธิที่สูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับอดีตในช่วง10 ปีที่ผ่านมา ที่ต่างชาติขายเฉลี่ยปีละประมาณ100,000 ล้านบาทรวมแล้วขายมาแล้วประมาณ1 ล้านล้านบาท เป็นยังไงครับ แล้วมาดูครับปัญหาหุ้นไทย ไม่ใช่ปัญหาชั่วคราว มันเป็นปัญหาถาวร เขาบอกว่าประเด็นสำคัญคือสถานการณ์เกิดขึ้นตอนนี้เป็นเรื่องชั่วคราวหรือเป็น เรื่องถาวร นะครับ ท่านบอกความเห็นท่าน ท่านอาจารย์นิเวศ ดร.นิเวศบอกความเห็นท่านบอกแต่ส่วนตัวผมเองนั้นมองว่าปัญหาของหุ้นไทย อาจจะไม่ใช่ปัญหาชั่วคราว แต่เป็นปัญหาถาวรที่เกิดจากโครงสร้างที่แก้ไขยาก โครงสร้างเหล่านั้นเดิมทีเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวย ต่อเศรษฐกิจไทยและตลาดหุ้นมาก เดิมนะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปอย่างช้าๆแต่แน่นอนในขณะที่เราไม่ได้ตระหนักและไม่ได้ปรับโครงสร้างตามที่ควรจะเป็น ผลก็คือ เรากำลังอยู่ใน สภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยให้เศรษฐกิจเติบโตต่อไปได้ ซึ่งก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นเติบโตไปได้ยากและก็จะเป็นแบบนั้นไปยาวนานและไม่สามารถจะกลับไปสู่ภาวะเดิมได้อีกเลย จากผลการรัฐประหาร จากผลการก่อจลาจลแต่ถ้าไม่ได้ลงรายละเอียด ก็มีอย่างที่ไหนล่ะครับ ยึดทำเนียบรัฐบาลยึดสนามบินถูกปรับแค่ 20,000 <laughs> เราก็เห็นแล้วว่า ระบบตุศาลของเรานี่มันเละเทะหมดแล้วว่างั้นดีกว่า ประเภท หลักนิติธรรมมันไม่มีแล้วนี่เขาไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ว่าเราคงจะจินตนาการได้ว่า มันหมายถึงระบบเราเป็นอย่างไร เขาบอกว่าโครงสร้างเศรษฐกิจตลาดหุ้นเสื่อมโทรม เขาบอกเป็นข้อๆครับ แต่ข้อที่ชัดที่สุดที่ผมกาแดงให้คือข้อที่2โครงสร้างเศรษฐกิจตลาดหุ้นเสื่อมโทรมโครงสร้างที่2ก็คือ เรื่องของระบบการปกครองประเทศ ที่จะเป็นเครื่องจักรสำคัญในการนำและปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์และแนวทางในการบริหารโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศให้สอดคล้องกับยุคสมัย ในความเห็นของผมก็คือโครงสร้างที่เป็นอยู่นั้นน่าจะค่อนข้างล้าสมัย ท่านก็ต้องใช้ภาษาดีนะค่อนข้างที่จะล้าสมัยแต่ผมบอกล้าเลย ค่อนข้างจะล้าสมัยและก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนไปได้ รวดเร็วพอ เฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ระบบของเราไม่สามารถตอบสนองต่อเจตจำนงเสรี ของประชาชนที่แท้จริงได้เพียงพอ และรัฐบาลก็ไม่สามารถมีเสถียรภาพเพียงพอที่จะปฏิบัติตามเจตจำนงนั้น และทั้งสองอย่างนั้นเปลี่ยนยากมาก เห็นไหมครับ คือรัฐบาลมันก็ไม่มีเสถียรภาพเพราะระบบมันเป็นอย่างนี้นี่ ก็มีอย่างที่ไหนศาลรัฐธรรมนูญนั่งอยู่บนหัวเลยครับ เขาบอกว่าคุณเศรษฐา ทำ ปฏิบัติไม่ถูกต้องตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีคุณพิชิตก็ลาออกแล้วมันก็ยังฟ้องศาลก็รับเรื่อง แต่จะรอดไม่รอดอีกเรื่องนึงแต่กูรับแล้ว แล้วก็เรื่องการยุบพรรค เห็นไหมเรื่องทักษิณเรื่องตั้ง10 กว่าปีก่อนนู่นแล้ว ก็ขุดกันมา และจั่วหัวเรื่องตั้งแต่สมัยการรัฐประหารของไอ้ยุทธ แล้วก็ยัดข้อหาให้ทักษิณอย่างเนี้ย ถ้าจะเห็นว่าสถานการณ์ที่เราบอกไม่มีเสรีภาพมันเป็นอย่างนี้ แล้วสำนึกของข้าราชการพวกนี้ไม่มี เพราะ เขาเป็นเครื่องจักรประหาร แล้วแต่เจ้าของจะกดเครื่อง พอเปิดออนก็เดินเครื่องประหารไป ถ้าจะให้ไม่ให้ประหารก็กดปิด turn off นะก็จบกันอย่างเงี้ย เนี่ย เขาก็พูดในทางหลักการเห็นชัดเจนดีนะครับ แล้วเขาบอกโดยสรุปแล้วนี่ครับโดยสรุปแล้วนะ โดยสรุปก็คือโครงสร้างที่เป็นเสาหลักในการเติบโต ทางเศรษฐกิจและตลาดหุ้นของเรานั้นเริ่มเสื่อมโทรม ลงมาอย่างรวดเร็ว อาจจะประมาณ 10-15 ปีมาแล้ว การรัฐประหารเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แทบจะทำให้การพัฒนาหรือการปรับปรุงโครงสร้าง โดยเฉพาะการเมืองสะดุดหยุดลงอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่ยิ่งน่าเป็นห่วงก็คือการเสื่อมลงนั้นยังไม่หยุดและอาจจะแย่ลงเรื่อยๆท่านไปหาอ่านละเอียดได้ เขาพูดถึงการรัฐประหารเนี่ยเป็นตัวจักรสำคัญที่ทำให้ประเทศชาติมันเสียหาย แต่ปรากฏว่าคนรัฐประหาร ได้รับเครื่องราช จากในหลวงเต็มที่เลย <laughs> ไอ้ยุทธ <laughs> เห็นไหม โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายหน้าให้พลเอกประยุทธ์ แล้วจริงๆก็หลายคนด้วยครับคณะรัฐประหารทั้งหมดนั้นในชุดอายุธเนี่ยได้เกือบหมดครับ โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชจุลจอมเกล้า59 คน <laughs> พลเอกประยุทธ์อนุทินรับพระราชทาน เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 3คุณอนุทินไม่ได้ไปรัฐประหารกับเขานะแต่คุณอนุทินนี่ร่วมรัฐบาลตอนรัฐประหารกับเขา ตอนที่ใช้อำนาจมาตรา 44ตั้งรัฐบาลนั้นนะฮะ ในการเหตุการณ์ต่างๆเอาละ เมื่อเราเห็นเช่นนี้ผมคิดว่านี่ ความสำคัญของข่าวสาร วันนี้เนี่ย มันจึงไม่ใช่อยู่ที่หน้าหนังสือพิมพ์แต่อยู่ที่ ข่าว ที่ไม่ได้ลงพาดหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ คือคำสัมภาษณ์ของดร.นิเวศ แล้วก็เป็นเนื้อความในสถานการณ์ที่ กำลังเกิดกระแสเศรษฐกิจหัวทิ่มอย่างเต็มที่ที่สะท้อนออกที่หุ้น นะครับ นี่คือข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่างไรยังไงช่วย กดไลค์ด้วยนะครับ